ที่ติดตามรายการ Hot Hero วันนี้เราจะพาท่านไปชมบรรยากาศที่ดอนหอยหลอดนะครับ และทะเลป่าชายเลนนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่ดอนหอยหลอดจังหวัดสมุทรสงครามชมครับ ตอนนี้หมู่บ้านอยู่ที่ดอนหอยหลอดนะครับ วันนี้เราก็มากับคุณแม่นะครับแล้วก็
ค่ะ
พี่ชายพี่ออฟพามานะครับ วันนี้ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณตรงหมู่บ้านชาวประมง
ใช่ใช่
ของชุมชนดอนหอยหลอดนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ บรรยากาศที่เราพาท่านมาชมนะครับ จะเป็นบรรยากาศที่เป็นวิถีชีวิตนะครับ ของคนพื้นเมืองที่นี่นะครับ ผมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆของดอนหอยหลอดกันนะครับ ว่าชุมชนเขามีวิถีชีวิตเป็นอย่างไรแบบไหนนะครับ ที่ไหนอย่างไร เดี๋ยวไปชมกับคุณแม่และผมครับผม
มีนั่นแหละ
Hot Hero พาเที่ยวดอนหอยหลอดจังหวัดสมุทรสงคราม ดอนหอยหลอดเป็นสันดอนตั้งอยู่ปากแม่น้ำแม่กลองมีอาณาบริเวณกว้างประมาณ 3 กิโลเมตร ยาว 5 กิโลเมตร ในตำบลบางจะเกรงตำบลแหลมใหญ่และตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงคราม เกิดจากการตกตะกอนของดินปนทรายชาวบ้านเรียกว่าทรายขี้เป็ดเป็นสถานที่ที่พบหอยหลอดจำนวนมาก และยังมีอาหารทะเลจากชาวประมงนำมาขายและทำใหม่ให้รับประทานราคาเป็นกันเอง
ไปนะ ประสบความสำเร็จ อืม
เดินมาครับ
สีชุมชนที่ พวกเธอเอาเข้า
โอ้ปตีนครับปตีนปตีนปตีน
ใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้นี้ตัวเบอเริ่มเลย
โอ้ มีปูด้วย
นั่นไงนั่นไงเออเจอเจอเนี่ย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 
ครับครับ
เออ ดุกดุยดุกดุยดุกดุยไปเออสวยจังเลยสวยจังเลยลูก
ครับครับ
โอ้ยไปไหนสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
นี่ปลาตีนนะครับ
เออ
ตัวใหญ่ๆ
ขอบคุณนะครับ
ครับโอ้โหสวยมากเลยครับผม
ที่ ที่ให้เราได้มาดูหนูนะลูกอืม
ครับโอเคครับโอ้ธรรมชาติ
อืม
จริงๆครับธรรมชาติจริงๆนะครับโอ้โหปลาเนี่ย
โอเค อุดมสมบูรณ์ ให้ชมนะคะลูก
โอ้
อื
โห
ม
ตัวเบ้อเริ่มเลยครับ
อืม
ไหน
ข้างบน
ปูกล้ามปูกล้ามครับ
อ๋อ
กล้ามดาบ
ก้ามดาบอืม
ก้านดาบโอ้โห
อืมอืมอุดมสมบูรณ์ของเขา เป็นวิถีชุมชนของเราเนาะ
ใช่
อันนี้มาเห็นวิถีชีวิตเขาจริงๆนะ
อืม
ครับ สบายดีไหมเอ่ย เออ